สวัสดีนะครับ วันนี้ครับ ผมได้เขียนเพลงไว้เพลงหนึ่งนะครับ เป็น คิดถึงตอนที่ผม เขียนครับ ผมเขียนหลายเพลงนะครับ ผมหัดเขียนเพลงนะครับ อยู่ๆผมก็คิดถึงแม่นะครับ คิดถึงแม่ผม ผมก็เลยนึกได้เราเขียนเพลงแม่ดีกว่านะครับ ผมตั้งชื่อเพลงนะครับ ของขวัญให้แม่นะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงลองฟังดูนะครับ ตื่นมาแต่เช้าแม่ของเราท่านคอยปลุก บอกให้ลูกรีบลุกคุณแม่คอยปลุกพวกหนูทุกวัน ตื่นกันได้แล้วทั้งพี่ทั้งน้องต้องรีบรุ่งพลัน ตื่นไปสร้างความฝัน ที่พ่อแม่นั้นท่านสอนเรื่อย แต่งตัวไปโรงเรียนพวกหนูภาคเพียรทุกเช้าค่ำถึงการเรียนหนังหนูก็ยังจำทุกคำที่แม่เคยสอนหนู มา ตั้งใจเรียนไว้โตขึ้นจะได้มีวิชาจงเป็นเด็กดีของแม่จ๋าพวกหนูสัญญาจะตอบแทน พระคุณ นะ นะ นะนะ โอ้ นะนะนะ แต่งตัวไปโรงเรียนพวกหนูพากเพียรทุกเช้าค่ำถึงการเรียนนั้นหนูก็ยังจำทุกคำที่แม่เคยสอนหนูมา ตั้งใจเรียนไว้โตขึ้นจะได้มีวิชา จงเป็นเด็กดีของแม่จ๋าหนูขอสัญญาจะตอบแทนพระคุณ วันเกิดปีนี้พวกหนูไม่มีอะไรจะให้ นอกจากความรักความห่วงใย พวกหนูเตรียมไว้ ตอบแทนมารดา ห่อเป็นของขวัญใส่กล่องน้อยๆที่หนูเตรียมมา มอบให้แม่เก็บไว้เถิดนะรักแม่เท่าฟ้า ที่สุดในโลก วันเกิดปีนี้พวกหนูไม่มีอะไรจะให้ นอกจากความรักความห่วงใย พวกหนูเตรียมไว้ ตอบแทนมารดา ห่อเป็นของขวัญใส่กล่องน้อยๆที่หนูเตรียมมา มอบให้แม่เก็บไว้เถิดนะรักแม่เท่าฟ้า ที่สุดในโลก ก็ ไม่เพราะก็ฟังเอานะครับ นี่คือผมแต่งเองนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงครับผมคิดถึงแม่ก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมา เพลงนี้ผมเขียน ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าได้นะครับเพลงนี้กว่าจะออกมาได้แค่นี้นะครับ อย่าลืม กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำเพลง วันแม่มาฝากอีกนะครับ ไม่ใช่ทางนี้นะครับ นะ ต่อไปผมจะทำเพลงวันพ่อด้วยนะครับแล้วก็ วันเด็กแล้วก็วันครูนะครับ ผมจะทำในหลายเพลงนะครับเกี่ยวกับวันที่มีความหมาย กับพวกเราทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดเพลงต่อไปของผมนะครับ วันนี้ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ คิดถึงแม่ครับ รักแม่นะครับมอบให้ทุกคนครับสวัสดีครับ